ถ่าจะเข้าเด้ออ้ายเด้อกำลังลุ้น
ใบละร้อยบ่
เอกกี้ซียูสวัสดีครับทุกท่านนี่ พูดถึงเรื่องหวยตอนนี้น้องปอนก็กำลัง
ใบละร้อย
จัดการ
ว่าบอ
เสี่ยงทายก่อนนะทุกท่านพ่อค้าลอตเตอรี่มาจ่อเลยเอ้ยย่ามวนรู้
ดูจังหวะเลย
ปอนโอเคเลยแต่ว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่าไม่รู้ กว่าเทียนนะอ้ายถ่าจะเข้าเด้ออ้ายเด้อ <laughs> อาจจะได้หลายใบอยู่นะ อยู่นี่นะ
จุดธูปเสี่ยงทายกันก่อนนะครับ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อซื้อแบบมีธูปเสี่ยงทายทั้งสองคนเลยนะฮะ
ครับ
นะน้องปอนก็มี นะกัปตันก็มีโอ้โหพี่น้องเอา
หนึ่งหนึ่งเจ็ดบ้านเลขที่นี้
ฮะบ้านเลขที่นี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วย
หมู่หก หมู่หกอำเภอเมืองกุสุมาน
เดี๋ยวเราไปปักแถวๆที่มันมีดินก่อนนะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดป่ะ
เออเออ
บ้านกุสุมาน
อ่ะเดี๋ยวมาปักกัน
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
ใช่
ตาเปิดรถให้เราหน่อยเราจะเอาตังค์จ่ายลอตเตอรี่
อืม มาลุ้นกัน
อุ้ยไหม้เร็วมากเลย
เร็วเหรอเร็ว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  กัปตันกัปตันมาลุ้นด้วยกัน ปักลุ้นด้วยกัน มาลุ้นนะมาลุ้นนะลุ้นธูป อันนี้คือของน้องปอนนะครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะผมจะไม่พูดนะครับให้ทุกท่านดูเอานะ นี่คือธูปของน้องปอนเนาะ
นี่ทูปผม
นี่อ๋อแล้วกัปตันจะมาคู่กันเลย นี่ของกัปตันก็มาข้างๆกันได้ไหมจะได้ถ่ายทีเดียวเลยลุ้นเลย
ข้างๆกันเลย
เงินกา
จุดแล้วเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เลขอะไรล่ะทีนี้
นั่นแหละอุ้ยสวย
ของเราตัวแรกมาแล้ว
เออเออนี่เอาเอา
อันนี้ของผมอันนี้ของน้องปอน
อือฮึ
ของน้องปอนตัวเลขสาม
เอามาดูเลยกัน
สามพี่บอลสามมา
เราเราเราไม่พูดเราไม่พูด
มันจะขึ้น
มันเราไม่พูดเราดูเอา
ไอ เอฟ ซี ดูดีกว่าเนาะขอไม่พูด
เออเราไม่พูดดีกว่า
เปลี่ยนซูม
เฮ้ยนี่ไง ออกมาแล้วนะเลขสาม
แป๊บเดียวมันกำลังจะออกแหละ
เฮ้ย
อย่าพูดมันจะเคลื่อน
ไม่พูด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 ไม่
เอาเลยมาเลย
เฮ้ย
พูด
เลขสาม
เฮ้ยทำไมไวจังเลยซื้อไวจังเลย
นุ
ฮะพี่แดง
ไอ้คนนี้ซื้อเลยวะ
แล้ว
อืม
ก็ทางนี้ซื้อไปแล้วอะเหมือนรู้เลยอะ
ไวมาก
เลขที่ซื้อตรงกันเลยเนาะ
เห็นแล้วก็อยากได้เลย
ใช่
เฮ้ย
ก็เลยเอา
ซื้อปุ๊บ
เนาะพอค่ะ
อย่าบอกนะ
ไม่ได้เลือกซ้ำได้เนาะ
อีก อีกตัวหนึ่งก็โผล่เป็นเลขสาม
อาจจะมีโชคกันทุกคนนะวันนี้นะ
คู่กันเลยเอฟซี ของน้องปอนตัวที่สองกำลังออก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วของปอนกำลังออกมาทุกท่าน
เฮ้ยศูนย์
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเบา
อาจจะเป็นเก้าก็ได้
อย่าปากไม่พอไงนี่ห่วย
อืม
พุทธมะอะอุนะโม
หืม
นะโมพุทธายะ
พุทธายะ
อืม
คาถาเรียกทรัพย์
อืมน้องไอพูดน้องไอพูดอีกน้อง
พุทธะ
พุทธมหาอุ
ไอพูด พูดอีกพูดอีก
นะโมพุทธาย
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
พุทธมหาอุ
อืม
นะโมพุท
อืม
วิริ
ธายะ
ฮะ
วิริยะ
อ่า
วิละทะโย
ประกันภัย
ใช่ไหมภาษา
อืมเลขเก้าแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วน่ะเจ้านี่ก็มักเบาเนาะ
สามเก้าอาจจะมา
บอกว่าอย่าพูด
พอแล้วกันนะ
โอ้พ่อค้ายืนรอตากแดดเลย
เอาบ่ค่ะกันลุ้นน้ำกันเนอะ
แต่ผมว่าจะซื้อไว้เสี่ยงโชคครับ
เอามาลุ้นน้ำกัน
มีไหมพ่อค้าเลขนี้มีไหม
อย่าปากอย่าปาก คนที่เห็นทำเมาอย่าปากอย่าปาก
มันต้องดูให้ครบก่อนครับ
ดูให้ครบสามตัวก่อนแม่นบอกจังมาจับเอา
อืม
ของของตัวนั้นทำไมไม่ออกหรือไม่มีเลขบอก
เออ เฮ้ยมันออกมาทีเดียวมันยาวเลยมัน
กำลัง โอ้ หมวกมาแล้วเยี่ยมเลย
ปรุนเลยหมวกก็มาโอมหมวกจงมา
โอ้โห คลิปนี้แปดนาทีกว่าแล้ว
อืม
ได้ยาวเลย
เพราะว่า
งานเข้าเลย
ขึ้นคลิปสองเลยก็ได้เพราะมันยังไม่เห็นผล
เอฟซี เดี๋ยวลุ้นในคลิปต่อไปครับผม
อืมนี่ของนปอนมาแล้วนี่ของนปอนมาแล้วสองนี่
รุ่นในคลิปถัดไปเหมือนกัน ฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ
ของปอนมาสองแล้วนี่เราอาจจะ stop ไปรอเห็นเยอะๆก่อนก็ได้ รอลุ้นไปด้วยกันนะทุกท่านรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ของผมด้านนี้ยังไม่โผล่
โอ้โหทุกท่านทุกท่านน้องปอนมาแล้วสอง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 ตำแหน่งสองจุด
เอามาที่โทรศัพท์นะ
นะเลยแต่ของกัปตันนี้อะไรดำๆนะทุกท่านน่าจะลุ้นน่าระทึกกว่า นะครับลุ้นแบบระทึกกว่าเลยเนาะ
ก็เอาอันใหม่ที่
ยังไม่มาเลยอะ
ทำไมเป็นแบบนั้น
ของของน้องไอทำไมเป็นแบบนั้นนะ
เฮ้ย
มีให้เลือกสองแบบนะทุกท่านนะแล้วแต่นะฮะ
นี่พ่อค้าก็ยืนรออยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ
เหมือนจะตรงกันนะ
เหมือนไหม
ผมว่าเหมือนจะตรงกันอะ
เหมือนใช่ไหม
ตัวแรกของผมกับตัวที่สองน้องปอนเหมือนจะตรงกัน
เฮ้ย เหมือนใช่ไหมคล้ายๆนะ
เหมือนไม่ไม่เป็นเลขเลยนะของพี่กัปตัน
ครับคล้ายครับคา
เลขศูนย์เหรอ
นี่นี่เอาเลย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 มาเลยอย่าปากอย่าปากอย่าปากอุ้ย
เลขศูนย์
เห็นอะไรยังล่ะข้างใน
อู้ชัดเลยชัดเลยอู้ชัดเร็วชัดเร็ว
เข้มมากเลยตัวเนี้ย
มาเลยมาเลยโอ้พี่น้อง
เห็นทูบเป็นไรเนาะ
เห็นข้างๆมั้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดติงสุดติง
เอาให้กูเลยเข้าเลย
นี่นี่นี่ก้าวทางนี้ นี่ทางนี้
มีเด้สามเก้า
สามเก้านะมีแล้ว แต่ไม่รู้อีกตัวตัวอะไร
เออตัวซีซีออกมาเนาะรอลุ้นสักนิดนึง
อืม ฝั่ง ฝั่งนู้นผมว่าลดอีกสองแต้ม
ตัวนี้นี่ นี่ทุกท่านนี่
พ่อค้าบอกโชคดีที่ในแผงเรามี
นี่นี่อันเดียวกันเลยนี่ อันเดียวกันเลยนี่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 สองตัวนี่อันเดียวกันเลย
เลขตรงกันเลย
อุ้ย
ของน้องปอนข้างล่างลดลดตัวที่สองลงสองแต้ม
เฮ้ย จำเลยจำเลย ลุ้นยาวๆลุ้นยาวๆนะทุกท่าน
เฮ้ย
ใช่ไหม
ดูเลยยาวแบบเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วของน้องปอนจะมาอีกแล้วตัวหนึ่ง เลขอะไรนะทุกท่าน
ลุ้น เอฟ ซี บ้านใหม่
อันนี้ก็นะครับ ไม่ได้ชี้นำอะไรนะเพียงแต่ว่าเรา นะทำให้
เผื่อใครได้ใครโดน
นะนะ แล้วแต่ความเชื่อนะครับทุกท่านเนาะเราก็ นะครับเวลาเรามาอยู่ห้องใหม่บ้านใหม่เราก็ด้วยความ อ่า ความเชื่อเนาะเราก็ต้องทำตาม วิธีที่มันสมควรเนาะนะบูชงบูชาเคารพเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะพี่เนาะ
ใช่
นะเผื่อท่านเห็นว่าเออเรายากลำบากมากทุกอย่างเพื่อนอาจจะให้โชคให้ลาภก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ดวง แล้วแต่ละท่านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา
ตัวที่สามของน้องปอนโผล่ขึ้นมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วของน้องปอนนี่น่าจะครบแล้วแหละนะครับดูคร่าวๆแล้วรู้ว่าเป็นอะไรนะ นะครับรู้แล้วแหละนะครับท่าน ส่วนของกัปตันเนี่ยมีแค่ตัวเดียว
ตัวท้ายไม่ใช่ตัวนั้น
มาแล้วโอ้โห
ซื้อลอตเตอรี่
รอนะรอรอรอก่อนสักครู่นะโอ้
สามเก้าเจ็ด
เอามาแล้ว
มีเปล่าพี่ของหนูแบบเนี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้เงินค่อยแล้วเจ้า
โอ้ใช่ใช่ใช่
มีแต่เจ็ด
สามเก้าเจ็ด
อันนี้ทะเบียนทะเบียนบ้านน้องนี่
ไม่รู้แล้ว
อืม
ใช่
น้องสามพอนี่บ้านเออบ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด
มีเก้าเจ็ดไหมครับ
โอ้
เก้าเจ็ดหมดครับ
ทุกท่านโอ้ย
เอาดิ
เสียดายมากเลย
ฮะ
เจ็ดหกหกเจ็ด
ลุ้นครับลุ้น
ส่วนของกัปตันก็มาแล้ว
นี่ไงปอนเจ็ดหกหกเจ็ด
เลขที่สอง
เจ็ดหกมี
จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่
อืม
ตอนนี้ก็เลือกสรรกันอย่างเต็ม
มีเก้า
ตามความ
ที่เลยนะ
เจ็ดสามมีมันไม่ตรงครับมีเก้าเจ็ดสามมี
เชื่อ ก่อนย้ายเข้าอยู่
นี่เก้าเจ็ดสามแล้วก็
อืมทางโน้นมี
เจ็ดสามเก้าเลย
พูดถึงเรื่องหวยหวยก็มา
สามเก้า
ลอตเตอรี่จอเลย
ใช่
ลุ้นครับเอฟ
สุดยอด
ซี
ก็เจ็ดเลขดังนะ
ของผมอะไรนะ
เหรอ
อืม
จริง
เหมือนลดลงมาแต้มหนึ่งหรือเปล่า
อะไรล่ะ เหรอ
แบ่งขายไหมเนี่ยพี่
เหมือนไหม
เหมือนเนาะ
อืม
เหมือนลดลงแต้มหนึ่งเนาะ
แบ่งขาย
เฮ้ย
ใช่
เป็นนี่แบบ
โอ้โห
ได้ครับ
เขาก็แบ่งหมดนั่นแหละไป
ซื้อขึ้นซื้อลงได้เลยนะนี่
ของน้องปอนสองตัวล่างกับของผมสองตัวบนคล้ายๆกันนะ
ตั้งก่อน
คล้ายๆคล้ายๆดูแลดูดูดูคร่าวๆเนาะ
คลาดเคลื่อนนิดหน่อย
แต่ทำไมทูบเรามันดำจังเลย
เดี๋ยวรอ
นั่นแหละมันมัน
มันชัดมันเข้มเขามัน
มันขังมันขัง
โอ้ขังขัง
เข้มไง เข้มไงเรียกว่าเข้มเนี่ย
สาธุ
ตั้งล็อกยัง
อืมของน้องปอนสรุปทุกท่านนะ นะครับครบแล้วเนาะนะครับนะ
อืม
ตามนี้เลยนะจำนวนนะตามนี้เลย
หกกับเจ็ดก็ตัวเดียว
นะส่วนทางด้านของกัปตันดัมซิ่งนะครับยัง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเลขเจ็ดพี่ปอนมีเลขหนึ่ง
ยัง หึ
ตรงเลขเจ็ดพี่ปอนมีเลขหนึ่ง
มีด้วยเหรอ เหรอ
อืม
ของน้องปอนมีสี่ตัวเหรอ
อุ้ยมีเลยเหรอ
ใช่มีสี่ตัวหนึ่งเจ็ด
เฮ้ย
หน้าเลขเจ็ดมีหนึ่งเสริมขึ้นมานิดนึง
อืม
เออน่าเป็นไปได้นะทุกท่าน
เห็นไหมเห็นไหม
เอ๊
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาได้ไง
โอ้ควันควันขึ้นรัวๆเลยทีนี้
รอรอ
อืมหมดแล้ว
รอลุ้นของ
ครับ
กัปตัน
ของพี่ปอนพี่ปอนดูเลขหนึ่งมา
พี่กัปตันมันเหมือนเลขอะไรนะ
อุ้ยทำไมมันมีสี่ล่ะ
ตรง ตรงกับบ้านเลขที่นี้เลย
หนึ่งเจ็ด
ที่นายไปดูเมื่อกี้ในหนึ่งเจ็ดบ้านเลขที่น่ะ
เฮ้ยบ้านเลขที่นี่หนึ่งเจ็ดหรือ
บ้านเลขที่เมื่อกี้หนึ่งเจ็ดพี่นายไปดู
บ้านเลขที่เลยเหรอน้องเปาน้องน้องไอ
บ้านเลขที่เลย
บ้านเลขที่ที่เราเข้ามาอยู่เนี่ยหนึ่งเจ็ดครับ
เนอมาเลย
เอฟ ซี
ใช่
แต่ของน้องปอนเป็นสามเก้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่าก็ลองดูนะ
แคปให้หน่อยก้าวซูมเข้าไปสุดๆเลย
อืม
เฮ้ย
ซูมสุดๆก่อนแล้วค่อยแคป
ตัวนี้เลขอะไรนี่
ไม่รู้ศูนย์ก็ได้สองก็ได้
อืมนะรออีกตัวหนึ่งรอลุ้นอีกตัวหนึ่งฮะทุกท่านนะ
อืมตัวนั้นมันแปลกจังเลยของผม
เนาะ เดี๋ยว
ของพี่กับตันก็แปลกของค่อยก็มีสี่ตัวก็แปลก่
ใช
อันนี้ก็คือ
มันของผมตัวที่สองมันจะเป็นแปดก็ได้จะเป็นสองก็ได้
ทำไมมันทึบแบบนั้นนะของไอ
อืม
จะเป็นเก้าก็ได้
คือ คือซูมสุดแล้วตอนนี้
นะ
แปดเปล่า
เป็นได้ อืม
ซูมสุดแล้ว
เก้าก็เป็นได้สองก็เป็นได้แปดก็เป็นได้ตัวนั้น
รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับของกัปตันนะฮะตัว
ทำไมของเราสิบเจ็ดหรือเปล่าล่ะ
รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ
อยู่ๆก็มีเลขหนึ่งขึ้นมา
นะครับผม
เออ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว
เลขสอง
ตัวที่สามของน้องกัปตันมา
ที่สอง
รูปบอกกล่าวเจ้าที่
แล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมา
สามเก้าเจ็ด
หนึ่งด้วยนะดูดีๆนะ
เฮ้ย
ก่อนย้ายเข้าอยู่บ้านหลังใหม่
หนึ่งหนึ่งใช่
มีหนึ่งด้วยเหรอ
อยู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้
เฮ้ย เอ้าหนึ่งเจ็ดนี่
เจ็ดไม่มี
ตรงกับบ้านเลขที่ตรงนี้เลยนี่
เหลือแต่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ้าวเอฟ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปคว้านซื้อให้
ซี
กับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หมดเลย
เฮ้ยหนึ่งเจ็ดทำไมมันบังเอิญขนาดนี้
ตัวที่สามตัวที่สามของกัปตันมาแล้วโอ้กัปตันนี่มันจะอันนี้ถือว่าต้องต้องดูให้อันนี้เนาะเพราะว่ามัน
เฮ้ยเนาะ สุด
ตัวที่สองเนาะ
มันจะเข้มมากเลยอะเข้มมาเลยแล้วเตะเลยนะ
เก้าสองใช่ไหมน่ะ
ใช่เหมือนสอง
ทีนี้นะ
ตัวตัวข้างล่างก็เหมือนจะอยู่เหมือนจะอันนั้นอยู่นะ
เหมือนจะสอง
นี่ดูในกล้องพี่นี่จะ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 รู้เลยนี่ว่ามัน
เก้าสองสองเหรอ
อืม
เดี๋ยวผม
คล้ายๆกันนี่
ผมหันไม้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆก่อน
คล้ายๆกันนี่คล้ายๆกันเลยนี่
เงยเงยดีค่ะ
อืม
อืม
โอ้โหเอฟ
เฮ้ย
ซี ตื่นเต้นมากเลย
นี่นะนะนี่
อืม
อุ้ยครบแล้ว
ตอนนี้กำลังลุ้นกันนะพี่
อะไรจะ
ทุกคนลุ้นเลข
ลุ้นว่าจะเป็นสองหรือสาม
เฮ้ยเบิ้ลอะเบิ้ล
มีเบิ้ลไหม
เป็นเลขเบิ้ล
อะไรมันจะแปลกขนาด
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
สองหรือสาม
นี้น่ะ
เบิ้ล
ผมเพิ่งเคยเห็นธูปมันมันเบิ้ลแบบนี้นะ
เออ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มันมันเพี้ยนใช่ไหมธูปเพี้ยนใช่ไหม
ไม่เพี้ยนเรานี่แหละเพี้ยนนี่ตอนนี้
ไม่
ไม่ธูปมันเพี้ยนแล้วมันกลายเป็นหนึ่งเจ็ดเฉยเลย
ใช่
สามเก้าหนึ่งเจ็ด
เฮ้ย
ธูปบ้านพี่เอกแปลกมาก
โอ้ย โอเค
โอ้โหมันหนึ่งเจ็ดเฉยเลย
น่าจะได้แล้วแหละครบแล้วนะทุกท่านนะ
บ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งเจ็ดนะ
น่าจะครบแล้วนะ
ผมอันนี้คือไม่รู้นะแต่ว่าผมไปดูในบิลค่าไฟ
ยังไม่ครบหรือเปล่า
เนาะเนาะยังเนาะยังจะสุดเนาะไม่สุดเนาะ
ของตึกนี้นะ มันมีบิลค่าไฟของตึกเนี้ยมันเป็นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เกือบแล้วเนี่ย ผมว่าข้างล่างนี่น่าจะสองเนาะ
อืม
อ่ะ
หมู่หก
ลองพิจารณากันดีๆครับตัวเ
ครับผมนะครับ
ถ้า
พราะว่าตัวที่สองนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแปดหรือเป็นเก้าหรือเป็นสอง
ถ้าหนึ่งเก้าใช่ไหมมันจะตรงกับทะเบียนรถเลยน่ะ
อืม
เพราะมันดูได้สามแบบเลย
หืม
อืมโอ้มาแล้วเต็มเต็มแล้วทีนี้ดูรู้เลย
สองใช่ไหม
แต่ด้านล่างเนี่ยสองแน่นอนนะครับ
อ่า อืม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 
ตัวของผม ส่วนของน้องปอนเป็น
อืม
สามเก้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ
ของปอนมีสี่
แคปไปยัง
สี่ตัวเลย
น้องพรซื้ออะไรอะเลขอะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ากลับตัวนี้ขึ้นมาเลขสี่เลยนะ
อืมเจ็ดเก้า
เจ็ดหก
อ๋อเจ็ด
เฮ้ยน้องปอนเนี่ยเหรอ
ใช่ ถ้ากลับหัวขึ้นมาเป็นสี่ได้
ไอเหรอ
เป็นสี่สี่หกสาม
เฮ้ย น่าเป็นไปได้
พี่
ถ้ากลับหัวจะเป็นสี่หก
คือที่ซื้อเนี่ยเอ่อ
โอเคนะฮะทุกท่าน
สามของน้องปอน
อายุของคุณตาน่ะหกเจ็ดแล้วทีเนี้ยตอนที่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
เก้าเจ็ดมันก็น่าจะเป็น
นี่ เอฟ ซี
หกเจ็ดได้
โอ
ก็เลย
เจ็ด
เคฮะ
ซื้อตัวนี้
หกได้ใช่
ทุกท่าน
ก็ลองเสี่ยงโชคกันดูเนาะ
พอตาถ้าเสียก็ศูนย์เนาะก็จะเป็นศูนย์ได้
อ่าก็ เอาตามสมควร
โปรดใช้วินด้วยนะ
นะครับเอา
ไม่มี
เอา
ครับทุกท่าน
ไปดูแล้ว
ตามเหมาะควรนะครับเอาตามความเหมาะสมเนาะนะครับก็
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปจ่อบ้าง
ขอให้โชคดีครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปนี้ขออนุญาตปิดเพียงแค่นี้ครับผม